ห่างหายไปนานนะครับ หลังจากตัวคลิปที่เราได้ทำนะครับ ตัวละครของเราเดินไปเดินมาในฉาก แล้วก็มีกล้องที่ติดตามเนาะรอบนี้เราจะกลับมาที่ Mixamo ครับ เราจะใช้เงื่อนไขหนึ่งในการที่จะเก็บติดจับไอเทมนะครับ ผมก็จะขอคำว่าลอง search คำว่าหยิบ grab ดีกว่าเดี๋ยวนะ grab การคว้าการหยิบอะไรบางอย่างดูนะครับ หาตัวไปเรื่อยๆนะฮะว่าไม่รู้เรื่องไง นะครับ Interaction บางอย่างไม่เจอนะครับ อืม ต้องใช้เป็น take อ่า take เจอละ take item ท่านี้แหละนะครับ คือหยิบปุ๊บได้ละนะครับ โอเค ดาวน์โหลด เลือกเป็น เอฟ บี เอ็กซ์ for Unity with skin นะครับ หรือ without ก็ได้ เรามีตัว without แล้วกัน เราเคยมีอยู่แล้วนะครับ ก็ดาวน์โหลดนะฮะลงมาเก็บไว้นะครับ เปิดขึ้นมานะครับ ตัวนี้นะครับ ผมจะทำการกดปิดหน้าจอนี้ก่อน กลับไปที่ Unity นะครับ Unity ของเรา ไปที่ตัว Project จะมีโมเดลท่าทางต่างๆ อยู่ตรงนี้เนาะเราก็จะลากท่านี้มาปล่อยนะครับ Taking item ก็จะเป็น non take item คือท่าทางในการ take item นะครับผม ก็จะเป็นการทำรูปแบบนะฮะ ตัว non idle เนี่ยเราดู rig มันคือ generic take item ก็จะเป็น generic เหมือนกันนะครับ ไปที่ตัวของ player เนี่ย เราไปที่ animator นะครับ ตัวนี้ animator ของ player ไปที่ parameter ครับผม มันก็จะมีท่าทางต่างๆเนาะ ก็ใส่เป็นตัว boolean แล้วกันนะครับ boolean คือ item นะครับ ชื่อว่า item แล้วกันนะไม่ว่าจะทำท่าทางไหนอยู่กดเมาส์กลางนะครับ เลื่อนนะครับ เอาท่า take item มาไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตรงนี้นะฮะตั้งชื่อว่า item idle ไปที่ item เอา has exit time ออกนะครับ ทำท่าทางคือ item เป็น true item กลับไป idle งั้นตอนนี้ item ก็จะเป็น false นะครับขณะที่วิ่งอยู่วิ่งอยู่ก็สามารถเก็บได้เช่นกันนะครับ วิ่งอยู่เก็บได้ทำได้เหมือนกันนะครับ เป็น true อันนี้ก็จะเป็น false อือฮึ ประมาณนี้ครับผม ตอนนี้ประมาณนี้นะครับ กลับมาที่ตัว player ครับผม นะ มันก็จะมีเงื่อนไขหนึ่งนะครับ เงื่อนไขหนึ่งเดี๋ยวเราต้องดูกันว่าเราทำอะไรกับมันนะครับ สิ่งแรกนะฮะเราจะสร้างนะครับ สร้างเนี่ย create ทรี ดี object นะครับ สร้างเป็นตัว sphere หรือ cylinder ดี หาก่อนนะ อ่ะ cylinder แล้วกันนะครับ cylinder แล้วผมจะทำการบีบนะครับ ก่อนที่จะบีบมันตัว cylinder เนี่ย ผมจะทำการเลื่อนนะครับ ตัวนี้ scale ให้มันอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ให้มันเล็กลง cylinder นะครับ ศูนย์จุดสาม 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 ไม่ได้สิ ตัวนี้ ศูนย์จุดศูนย์สาม อันนี้ก็ ศูนย์จุดสาม อ่ะ มันจะเป็นรูปแบบนี้นะครับ ขยายอยู่ประมาณนี้นะครับ เป็นรูปแบบของเหรียญเนาะ แล้วก็ตั้งมันหน่อยแล้วกันนะครับ ตั้งแกนก็คือเราเนี่ย เก้าสิบ แล้วกันเนี่ย ตั้งเป็นประมาณนี้นะครับ น่าจะ ศูนย์จุดห้า แล้วกัน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์ห้า อ่ะ แล้ว ศูนย์จุดห้า อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เหรียญอยู่ตรงนี้นะครับ ใช้คำว่า item นะครับ ผมจะเพิ่มแท็กขึ้นมา แท็ก ให้เพิ่มแท็กว่า item ตัวเล็กนะฮะ แท็ก item ตัวเล็กชื่อ item ตัวใหญ่นะครับ แท็กเป็น item ตัวเล็กนะฮะ แคปซูลไหม ไม่แน่ใจ มันบอกว่าเป็นแคปซูลเนาะ ผมอาจจะใส่ อ่า copy component แล้วก็ ไม่ต้องก็ได้นี่เนาะ เอาเป็น trigger เลยแล้วกันนะ capsule collider เป็น trigger เลย แล้วก็ rigid body ไม่จำเป็นต้องมี gravity ครับ ให้มันลอยๆไว้นะครับ ให้มันลอยๆไว้ เมื่อไหร่ที่มีการไป เก็บนะครับ ดังนั้นผมมองว่าตัวนี้ collider ของเจ้า เจ้าตัว item เราให้มันใหญ่ขึ้นหน่อยก็ได้ครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ นี่คือ item ทำการเข้าไปที่ตัวโมเดลเนาะ แล้วผมจะไปที่ materials นะครับ ผมจะลองสร้าง material ขึ้นมาหนึ่งตัว นะครับ create material ชื่อว่า coin item เปลี่ยนสีมันหน่อย เป็น emission เลย color นี่แหละ เปลี่ยนสีออกประมาณนี้นี่ แล้วก็เอา coin item ไปเก็บที่ item นะครับ นี่นี่คือ item ที่เราจะเก็บ นะ item ที่เราจะเก็บกันอยู่ตัวนี้ coin item player ต้องทำการเขียนโค้ดนิดนึงนะครับ กลับไปที่โค้ด character movement นะครับ character movement เนี่ยตัวนี้ character movement นะ เดี๋ยวเป็นคลิกนะครับ จะเปิดโค้ดขึ้นมานะครับ ตัวเล็กไปเนาะเดี๋ยวขยายให้นี่ ประมาณนี้นะครับ ตัวแปรหนึ่งที่จะจัดการในวันนี้คือจะเป็นการทำ boolean boolean มันเป็นใน computer science เนี่ยมันจะมีเงื่อนไขที่มัน return กลับมาได้แค่ true และ false สองค่านะครับ ก็คือความเป็นจริงกับเป็นเท็จนะครับ boolean เราจะลองมาเช็คดูก่อนหนึ่งรอบนะครับ ให้เราเพิ่มประกาศตรงนี้ครับ ส่วนนี้จะเป็นส่วนของ boolean เนาะ boolean ก็คือจะเป็น bool item เนาะ ตัวแปรที่จะใช้คือ public ขอประกาศเป็น public นะ boolean นะครับ เป็น is item detect อืมนะครับ is item detect นะครับ boolean นะครับ is item detect เป็นอะไร เป็นค่าแรกก่อน เป็น false ก่อนนะ เป็น false คือยังเป็นเท็จอยู่ หมายความว่ายังไม่อยู่ใน item จะเป็น false นะครับ ถ้าทดสอบกด save ลองทดสอบกลับไปที่ตัวนี้ดูนะครับ มันจะขึ้นที่ inspector นะครับ inspector ของตัว player นะ กดที่ตัว player inspector ของ player เนี่ย มันจะขึ้นขออนุญาตย่อก่อนเนี่ย มันอยู่ที่นี่ครับ is item detect เป็น false ไหม ถ้าเรากดเนี่ย boolean นะครับ เป็น false นะคือมันจะไม่มีเครื่องหมายถูกนะครับ ถ้าเป็น true มันจะมีเครื่องหมายถูกทันทีนะครับ มันจะเป็นจริงก็ต่อเมื่ออะไรฮะ อ่า ผมจะลองลาก item ไปไกลๆ อืม ไกลๆนะครับ เขียนเงื่อนไขครับผม ข้างล่างนะครับ ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่เรียกว่า item อืม จริงๆ มันต้องแยกคลาสกันเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาเขียนอีกทีหนึ่ง void on trigger ลองใช้ stay ดูนะครับ on trigger stay นะครับโอ้ขออภัย เอา private นะ private ไว้ก็ได้อะ private void on trigger stay collider other other คือสิ่งที่เราจะไปโดนมันนะครับ if other dot game object dot tags เท่ากับ item ถ้าไปโดนสิ่งที่มี tag นะครับ ตัวเนี้ย tag ของเจ้า item เนี่ย tag มันคือ item ตัวเล็กเนาะ ถ้าไปโดน tag ที่ชื่อว่า item นะครับ ให้ทำอะไรนะครับ เงื่อนไขของมันก็จะบอกว่าเนี่ย tag item ให้มันเปลี่ยนค่านี้ เปลี่ยนค่าตัว is item detect เป็นจริง และให้มัน debug log true นะครับนะทีนี้ก็เหมือนเดิมครับผม on trigger exit เอ๊ะทำไมมันขึ้นอะไรมาเต็มเลย เครื่องผมเริ่มมีถ้า on trigger exit นะครับ ก็ให้เจ้านี่กลายเป็น false เหมือนเดิมนะครับ False เมื่อออกไปแล้วก็คือออกจากเขตที่มันเดินกันก็จะเป็น false นะครับอลองรันตัว game ดูแล้วก็ผมจะเปิดคอนโซลตรงนี้ดูนะครับ ก็เคลียร์คอนโซลคอนโซลอยู่นี่ตัว game อยู่ตรงนี้นะฮะกด play นะครับเพื่อที่จะเคลื่อนที่ตัวละครไปใกล้ๆเหรียญนะครับสังเกตว่าถ้าตัวละครไปใกล้ๆเหรียญมันจะขึ้น log ไหมเนี่ยอยู่นี่แหละ true ออกปุ๊บเป็น false ไหมเดี๋ยวเราต้องเขียนเป็น false ไหมนะฮะ trigger stay true นะ true นะครับเอ๊ะทำไมไม่เป็น false ขออนุญาตนะฮะ ผมลืมแก้ตรงนี้โทษทีเป็น false ก็ว่าอยู่ทำไมมันเพี้ยนๆเนาะ ไอตอนมันต้อง debug เป็น false เนาะแต่จริงๆ ถ้าเราดูในตัว player มันก็จะมาแล้วครับ ลองกดที่ player หลักๆเนาะ กดที่ตัว player มันก็จะขึ้นเป็น true กับ false นะครับ ตรงนี้ เนี่ยลองกดใหม่นะครับ ผมจะลองรันใหม่หนึ่ง clear นะครับ if item detect นะครับ ถ้าผมโดนมันเข้าไป มันก็จะขึ้น true กลับมา false หายเห็นไหมตัวนี้หายด้วย ตัวนี้ detect เป็น false ตัวนี้ก็หายด้วย ระยะอยู่ใกล้ไอเทมออกนอกไอเทมระยะอยู่ใกล้ไอเทมออกนอกไอเทม นะครับอ่ะทีนี้เราจะมาเขียนเงื่อนไขกันนิดหนึ่งนะครับผม ตรงนี้ เราจะเปิดตัวโค้ดเหมือนเดิมนะครับ อยู่ในอัปเดตนะครับ อัปเดต ส่วนไหนที่เราจะทำนะครับ ส่วนนี้แล้วกัน ผมว่า ในอัปเดตนะฮะ สิ่งที่มันจะทำได้ตรงนี้คือ item ในฟังก์ชันอัปเดตนะครับ ถ้าดูนะในฟังก์ชันอัปเดต item if นะครับ if ถ้าเราเช็คว่า เฮ้ย ตอนนี้ item มันเป็น true อะ มันเป็น true นะ ก็ใส่อย่างนี้เลย กรณีนี้คือกรณีที่เช็คว่า item stay เป็นจริง item stay เป็นจริงนะครับ ถ้าเป็น false เนี่ย มันจะทำได้เนาะ ถ้าทำถ้า item stay ทำมันก็จะเป็น if นะครับ ถ้ามันเป็นจริงนะ if ไม่สิ if ไม่สิ จริงๆก็ input สิ input dot get key down วงเล็บ get key code กดปุ่มอะไรดี นะครับกดปุ่มอะไรดีตรงนี้นะ ไม่สิ ต้อง get key down ต้องเปลี่ยนเป็น key code e อืม e นะครับ key code e นะครับ ก็คือเป็นการถามว่า ดังนั้น เงื่อนไขตัวนี้ต้องไปอยู่ใน if อืม อืม ประมาณนี้นะครับ ดูนะฮะ if แล้วก็ทั้งนี้ทั้งก้อนนะครับ นี้ทั้งก้อนเนี่ยทั้งก้อน if input get key down key code ปุ่ม e ถ้ามันเจอ item detect มันถึงจะกด e นะครับ ถ้ามันกด e เมื่อไหร่นะครับ ถ้ามันกด e เมื่อไหร่ ให้แสดงท่า animation set boolean set boolean เป็นอะไรฮะ set boolean เป็นท่า item เป็นจริงนะครับ item เป็นจริง มันก็จะทำท่านี้ซ้ำไปเรื่อยๆนะครับทำท่านี้ซ้ำไปเรื่อยๆยังไงอ่ะดูนะ ถ้ามันอยู่ข้างนอกเนี่ยให้ผมกด E ให้ตายยังไงมันก็จะไม่กดนะครับ ดูนะ ถ้าเกิดผมวิ่งออกจากออกห่างจากเหรียญนะครับ <coughs> ขออภัยครับ วิ่งออกห่างจากเหรียญกด E ไม่ได้ กด E ไม่ได้ กด E อยู่เนี่ยตอนนี้ผมกด E อยู่ไม่ได้ ถ้าผมอยู่ใกล้เหรียญ เป็นจริงปุ๊บกด E แสดงท่าทางเก็บเหรียญนี่นะครับ มันก็จะค้างอยู่ตรงนี้ ดังนั้นมันต้องมีการหน่วงนะครับ มีการหน่วงอยู่ประมาณหนึ่ง ดังนั้นต้องกลับมาที่ player พอมันทำท่านี้แล้วนะครับ มันจะต้องใช้ตัวคำสั่ง start นะครับ coroutine coroutine อืม start coroutine นะครับ อ่าวงเล็บปึ๊บข้างในใช้ฟังก์ชันชื่อว่าอะไร wait for standing สักประมาณผมไม่รู้ว่า animation เมื่อกี้เท่าไหร่นะครับ ขอดูดิ animation ตัวเจ้านี้โมเดล item ประมาณ แปดจุดสาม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  item อันนี้ idle โทษทีโถอันนี้สิ ผิดนะครับ ผิด นี่ตัวนี้ สี่จุดเจ็ด ประมาณ สี่จุดเจ็ด เนี่ย วินาที สี่จุดเจ็ด วินาที ดังนั้นเราก็กลับไป ขอเทนที่ สี่จุดเจ็ด f นะครับ wait for standing คือส่งค่า สี่จุดเจ็ด นะครับ ดังนั้นเราก็ต้องมี implement ตัวฟังก์ชันที่เป็นตัว enumerator ที่เป็นการหน่วงเวลาอีกตัวหนึ่งนะครับ enumerator จะส่ง parameter argument ตัวหนึ่งไปตรงนี้นะครับ ดังนั้นเราก็จะไปเขียนข้างล่างนะครับ เขียนตรงไหนก็ได้นะตรงไหนก็ได้นะ ผมมักจะเขียนต่อจากสิ่งที่มันทำตรงนี้ ขอให้อยู่ในอัปเดต เอ้ย ขอให้อยู่ในคลาสใหญ่นะครับ ขอให้อยู่ในคลาสใหญ่ ไม่เกินเส้นข้างหน้านะครับ ตรงนี้แหละ enumerator นะครับ Enumerator นะครับ enumerator ชื่อฟังก์ชัน wait นะครับ for standing รับค่า argument เป็น float นะครับ float เป็นอะไรดี wait time ตัวแปรคือ wait time ก็คือเจ้า สี่จุดเจ็ด เนี่ย มันจะส่งมาเป็น float ตรงนี้นะครับ มาที่ wait time นะครับ ดังนั้นต่อมาคือ u return new wait for second นะครับ wait for second wait time แล้วค่อยทำท่าอะไรครับ กลับไปเป็นเหมือนเดิมนะครับ wait for second สัก สี่จุดเจ็ด กลับไปเป็น ท่านี้ก็จะเป็น false นะครับ เป็น false นะฮะ ก็จะเป็นการเช็คนะครับ เช็ค ทีนี้เราก็จะใช้วิธีการเพิ่มอีกตัวแปรหนึ่งขึ้นมา public นะครับ boolean นะครับ get item เป็น false นะครับ เป็น false ละนะฮะ เป็น false get item เป็น false คือเมื่อมีการเก็บเนาะ get item เป็น false เมื่อมีการ detect ว่าเออเนี่ยตอนนี้เราเก็บได้แล้วนะนะครับ มันก็จะมีการเช็คครับ มันจะมีการเช็คขึ้นมานะฮะเมื่อไหร่ที่มีการกด E แล้วก็กดได้เนาะ item detect กดได้กด E นะครับ เราก็จะใช้คำว่า get item เป็นจริงนะครับ เป็นจริง เมื่อ get item เป็นจริงแล้วเอาไปสามารถที่จะไป ยื่นเงื่อนไขอะไรบางอย่างได้นะครับ ยื่นเงื่อนไขอะไรบางอย่างได้ ไม่มีปัญหาเลยนะครับ เหมือนกันเนี่ย on trigger stay เมื่อ get item เป็นจริงเนี่ย เราก็ต้องมานั่งนะครับ นั่งเขียน class class หนึ่งขึ้นมานะครับ เขียนคลาสหนึ่งขึ้นมา โอ้โอ้ตัวนี้ผมเขียนผิดนะ coroutine โอเค ขออภัย ไม่งั้นเดี๋ยวมันมีปัญหา นะครับ จริงๆแล้วเขียน y ผิดตัวหนึ่งนะครับ ขออภัย รีบไปหน่อย เราจะกลับมาสร้างนะครับ create empty object ขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับ ตั้งชื่อมันว่า game controller นะครับ แท็กก็ใส่ game controller ไปแล้ว มันจะมีให้อยู่แล้วนะครับ สร้างสคริปต์ขึ้นมานะครับ game controller ชื่อเดียวกันนี่แหละนะครับผม ชื่อว่า game controller นะครับ รอนิดหนึ่งนะฮะ แล้วก็เราจะทำการนะครับ ขออนุญาตปิดตัวนี้แล้วกันนะครับ game controller ลากสคริปต์ game controller มาใส่นะครับ ใส่ตัวแท็กสีเหลืองให้มันหน่อยแล้วกัน อยู่ตรงนี้ อยู่ข้างบนนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ จริงๆวางกลางสียังได้เลย แล้วก็ตรงนี้สักห้าเนี่ย วางไว้ข้างบนตรงนี้เนี่ย game controller อยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย หรือหรือสองอ่ะอันนี้ก็ ศูนย์ตรงนี้แล้วกันนะครับ มีไว้ทำอะไรฮะ มีไว้สำหรับในการ control อะไรบางอย่าง เช่น ผมอาจจะเปิดคลิก game controller ขึ้นมานะครับผม ใน game controller ขึ้นมาก็ไปนะครับ Player เนี่ยจะมาเก็บ ผมคิดว่าไอ้ตรง get item true เนี่ย ผมจะเอา get item true ตัวนี้นะครับ ย้ายมาอยู่ที่ game controller get item true ย้ายมาอยู่ที่ game controller ดังนั้นตอนที่จะ get ค่าตัวนี้ผมจะคอมเมนต์ไว้ก่อน เมื่อเมื่อตัว player เก็บไอเทมเนี่ย มันจะส่งมาที่คลาสของ game controller ครับ ตรงนี้ ดังนั้นไอ้เจ้า character movement ต้องย้อนกลับไป ประกาศตัวแปรอะไรบางอย่างตรงนี้ครับ game controller เรียก class game controller เลยครับ ตั้งตัวแปรว่าชื่อเดียวกันแต่ G เป็นตัวเล็กนะครับ ประกาศตัวแปร game controller ที่ G ตัวเล็กนะครับ เรียกไปถึง class game controller ครับ แล้วก็ทำการเชื่อมนะครับเชื่อมคลาสเชื่อมคลาสตรงนี้นะครับ เราจะใช้ tag ในการเชื่อมเป็นหลักเลยนะครับผมตรงนี้นะฮะดูนะครับคลาสชื่อ game controller จะไปเรียกคลาสตัวนี้นะครับ เวลากด Control ค้างไว้เนี่ย game controller เนี่ยจะมาที่นี่นะครับ เก็บลงตัวแปรชื่อ game controller เชื่อม class เชื่อม class ใน void start ก็คือฟังก์ชัน start นั่นเองนะครับ ตอนนี้ ก็เช็คไปเลยครับ if นะครับ if อะไรดี if game controller นะครับ ถ้า game controller มันเป็นมันเป็นค่าว่างเท่ากับ null no ประกาศตัวแปร game object เอ่อ type ประกาศ type game object ขึ้นมา เก็บตัวแปรว่า game controller ที่เป็น temp ครับผม เก็บ temp ขึ้นมานะครับ เป็นตัวแปรคนละตัวกันกับตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นตัว temp temporary นะครับ game controller ที่เป็น temp นะครับ game object นะครับ dot find นะครับ ค้นหา game object with tag ให้ไปหา game object with tag tag ที่เราจะหาคือ tag ที่ชื่อว่า game controller ตัวใหญ่นะครับดังนั้นเราก็ต้องไปหา game controller ครับ tag game controller จริงๆ with name ก็ได้ with tag ก็ได้ แต่ส่วนใหญ่จะใช้ with tag นะครับใส่ตัวแปร game controller นะครับนะถ้าหาเจอแล้วให้ใส่มันไปเป็น game object ถ้าหาเจอนะครับ game controller ทำไมเป็นค่าว่าง ก็คือมันหาคลาสนี้ไม่เจอนะครับ ให้สร้างตัวแปร temp ขึ้นมานะครับ เป็นประเภทของ game object นะครับ ให้ไปค้นหานะครับ find game object with tag tag ที่ชื่อว่า game controller เก็บไปเป็นตัว game object ครับ หลังจากนั้นต่อเลยนะครับผม ให้ใช้ตัว temp นะครับ game controller temp จะเท่ากับ เอ้ยไม่สิ โทษที game controller หลักตัวนี้นะครับจะจริงๆผมเปลี่ยนตัวแปรดีกว่าเนาะ temp Game controller อ่าใช้อย่างนี้แล้วกันนะตัวแปรชื่อ temp game controller นะครับ game controller หลักจะเท่ากับ temp game controller นะครับ dot get component ให้มันวิ่งไปหา component ของเจ้าตัวนี้นะครับ ที่ชื่อว่า game controller ที่เป็นคลาสใหญ่ของมันนะครับ มันจะวิ่งไปหาเจ้านี่ game controller นะครับ เมื่อ player หาไม่เจอเนี่ย player นะเมื่อกี้ player นะ อยู่ใน class player player จะถามหา class class หนึ่งที่ชื่อว่า game controller ถ้ามันหาไม่เจอนะ มันจะรีบวิ่งมาที่ game controller เพื่อมา get component สิ่งนี้เรียกว่า component ครับ เนี่ย player มันก็จะเรียกนะครับ ตอนนี้ player สามารถที่จะรู้แล้วว่า เออ ตอนนี้เจ้าค่าต่างๆ เนี่ย มันจะสามารถเรียกได้ละนะครับ สามารถเรียกได้ละ เช่น ตรงนี้ครับผม get item ผมเพิ่มฟังก์ชันใหม่ขึ้นมา public void get coin ชื่อว่า get coin นะครับ get coin ถ้า get coin เมื่อไหร่ปุ๊บ get item เป็น true นะครับ get item เป็น true get coin ดังนั้นเวลาที่ player เข้าไปเจอเหรียญแล้วตรงนี้ get item จะเป็นจริงได้ มันก็ต้องไปเรียกฟังก์ชันนะครับ game controller ตัวเล็ก dot get coin เนี่ยชื่อฟังก์ชันว่า get coin ที่ผมใส่ไว้เนี่ย get coin มันจะเรียกข้ามคลาสได้ละ ก็คือฟังก์ชันนี้อยู่ที่ player แต่ player จะไปเรียกข้ามคลาสไปที่ตัว game controller ครับ แล้วก็ทำการ get coin ก็คือไปเปลี่ยนอัปเดต coin จากที่เป็น false ให้เป็นจริงนะครับ เดี๋ยวลองดูนะฮะ get coin ตรงนี้นะเนี่ยตรงนี้สังเกตที่ที่เมาส์ผมนะ ดูที่เมาส์ผมอยู่ที่ game controller นะครับ เลื่อนมาตรงนี้ครับ get item ยังเป็น false อยู่ เพราะผมกด play แล้วผมเอาตัว player วิ่งไปที่ตำแหน่งที่เหรียญอยู่นะครับ แล้วกดปุ่ม E เพื่อเก็บเหรียญนะครับ get item จะเป็นจริง ดูที่เมาส์ผมตรงนี้นะเก็บได้แล้วยังเก็บได้แล้วนะครับพอผมกด E นะ ดูตรงนี้นะ get coin เห็นไหมฮะ มันจะไปเรียกอีกคลาสหนึ่งทันทีเลยนะครับ ทีนี้ก็เหลือทำให้เหรียญหายไปครับผม เหรียญหายไป get coin นะครับ อัปเดตครับผม อัปเดต if get coin นะครับ ถ้า get coin เป็นจริงนะครับ destroy this dot game object หมายความว่าถ้า get coin ก็คือรับค่า coin นะครับ player เก็บเหรียญเมื่อไหร่นะครับ เหรียญต้องหายไปนะครับ item เกิดอะไรขึ้น อ๋อ โทษที มันต้องเป็น get item สิ ขออภัยนะครับ ถ้า get item เป็นจริงนะครับ ถ้า get item เป็นจริงนะครับ จะทำลายเหรียญทิ้งนะครับ แล้วก็ผมจะ debug แล้วกันนะ debug dot log collect collected coin collected แล้วกัน Coin collected หมายความว่าเหรียญถูกเก็บเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเห็นเลยนะครับ อัปเดตยังไงดีอ่ะผมใช้วิธีนี้กัน public นะครับ coin นะฮะ coin up integer coin นะครับ ชื่อว่า coin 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 num นะ เป็นศูนย์นะครับ สร้างฟังก์ชันใหม่ขึ้นมา public void จริงๆก็ get coin ก็ได้แหละฟังก์ชันเดิมแหละ ขออภัยนะครับ coin num นะครับ เท่ากับบวกหนึ่งก็คือ coin เนี่ยก็จะ get ได้ละเป็นหนึ่งนะครับ ก็คือเมื่อเก็บเหรียญมันก็จะเป็นหนึ่งถ้ามีหลายๆเหรียญมันก็จะเก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆนะครับผมลองดูดิใน game controller นะครับทำลายเหรียญตัวเองทิ้ง แล้วก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้ ผมจะคลิกที่ game controller นะครับ จะมี coin num ตรงนี้นะหนึ่งเมื่อเก็บเหรียญเหรียญก็จะหายไปนะครับ เก็บเหรียญปุ๊บเหรียญก็จะหาย เวลา player กดกด E เพื่อเก็บเหรียญนะครับ เหรียญก็จะหายไปกด play ขึ้นมานะครับ วิ่งใกล้ๆเหรียญนะครับ ใกล้ๆเหรียญตรงนี้กด E นะครับ โอ้ โทษที ขออภัย ผมไปทำลายตัว game controller มันต้องไม่ทำลายตัว game controller ดิเนาะ มันต้องทำลาย coin นะครับ ขออภัยนะครับ มันไม่ควรจะทำลายตัวนี้ พลาด พลาดอย่างแรงเลย ดังนั้น coin num อยู่ตรงนี้แหละ โทษทีนะครับ เมื่อมันก็ต้องมา get ตรงนี้เนาะ ขออภัย เบลอ ผมต้องสร้างคลาสขึ้นมาหนึ่งคลาสผมก็พลาดนะครับ ความพลาดอยู่ที่นี่แหละ ความเบลอ ความพลาดอยู่ที่นี่นะครับ สร้างคลาสขึ้นมาหนึ่ง class class ที่ว่าน่ะก็คืออยู่ในเหรียญนะครับ อยู่ในเหรียญ ขออภัยนะครับ ผมก็เบลอไปเองนะฮะ ตรงนี้นะครับ ไปที่ item ครับ มันต้องสร้างเหรียญนะ สร้าง class ของ coin ขึ้นมา ชื่อว่า coin card แล้วกันนะ coin card นะครับไปที่ item นะครับ ผมเอา coin card ลากไปปล่อยนะครับอ๋อยังสร้างไม่เสร็จ รอก่อนเอา coin card ไปปล่อยนะครับ แล้วเขียน class ของ coin ขึ้นมานะครับทำคล้ายๆกับของ player เลยคือไปประกาศตัว ก็ไปที่ character movement เนาะของ coin เนาะแล้วก็เนี่ย ไปทำเหมือนกันครับ คือไป get game controller coin ก็จะไป get game controller เช่นกันนะครับ class ของ coin get game controller นะครับ แล้วก็ทำเหมือนกันเลยเนี่ย ถ้ามันเชื่อมคลาสก็เชื่อมคลาสไปเลยนะครับ เชื่อมคลาสของ coin ไปเลยในตัว method start นะครับ เมื่อไหร่ที่ มันถูกเก็บนะเมื่อไหร่ที่มันถูกเก็บ นะถูกเก็บนะ ผมก็ต้องหาวิธีการนะครับเนี่ยตอนนี้ get item ดังนั้นฟังก์ชันในการ get item เนี่ยไม่ได้อยู่ใน game controller ละ ผมย้ายไปที่ coin ละ ย้ายไปที่ coin ละ get coin ก็คือ บวกแต้มอยู่ที่ game controller นะครับ class coin คือ เมื่อไหร่ที่มันถูกเก็บนะครับ collect player นะครับ collect player ก็คือ ฟังก์ชันเดี๋ยวนะ get item เป็นจริงอ๋อโอเค ถูกแล้วล่ะใส่ไว้เหมือนเดิมนะครับ ขอไป ดูเบลอบ่อยนะช่วงนี้นะฮะ ไม่ค่อยได้ลงสนามเยอะ เราจะมาเช็คครับ if เลย อัปเดต if game controller dot get item นะครับ ถ้า อีเจ้า game controller และตัวบูแปร boolean get item เป็นจริงเมื่อไหร่นะครับ ให้ทำลายตัวเองทิ้งแค่นั้นแหละนะครับ destroy เนี่ย this dot game object ลอง test ดูสิ ถ้ามันเป็นจริงเมื่อไหร่นะครับทำลายทิ้งเลยนะครับทำลายทิ้ง นะครับ อันนี้คือเฉพาะแค่เหรียญเดียวนะครับ ถ้ามีหลาย ๆ เหรียญเนี่ยมันจะอีกแบบหนึ่งนะ ถ้ามีหลายๆเหรียญมันจะอีกแบบหนึ่งก็คือ เมื่อไหร่ที่เขียนว่ามีการกดปุ่ม F ปั๊บนะฮะ มันก็ต้องค่อยๆเขียนนะมันต้องมีการส่งพารามิเตอร์ เดี๋ยวเราจะมาทำในตอนต่อไปคือการแยกหลาย ๆ เหรียญนะครับ เพื่อให้มันส่งเป็นข้อมูลที่แตกต่างกันไปนะครับ ลองกดดูนะครับ กด play เก็บเรียบร้อยนะครับผม เก็บเหรียญเรียบร้อย แล้วก็ game controller ก็จะเขียนว่าเนี่ย coin กลับเก็บได้หนึ่งตัวนะครับผม ตัวนี้ใช้สำหรับแบบแค่เหรียญเดียวกับคาร์ดเดียวนะครับ ของจริงคือใน implement ในตอนต่อไปเนี่ยจะเป็นการแยก implement แล้วก็เขียนเงื่อนไขในการเปิดประตูอะไรบางอย่าง ก็ยังใช้ boolean